บุ๋ม ปนัดดาเผยโฉมลูกบุญธรรมคนแรก จากเด็กกะเหรี่ยงสู่ครูของเด็กๆ ต้องบอกว่าเป็นคนดังน้ำใจงามจริงๆครับ ที่มักจะมีเรื่องราวดีๆในการทำความดี ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ สำหรับดร.บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีครับ โดยนอกจากบทบาทในการเป็นประธานองค์กรทำดีแล้ว บุ๋ม ปนัดดานะครับยังแบ่งปันน้ำใจ ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ซึ่งหนึ่งในนั้นครับก็คือการช่วยเหลือเด็ก รับมาเป็นลูกบุญธรรม ล่าสุดนั้นครับ บุ๋ม ปนัดดาก็ได้ออกมาเผยโฉมครูแนน ลูกบุญธรรมคนแรกของเธอครับที่ดูแลมานานกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมกับเล่าว่าลูกสาวบุญธรรมคนแรก ครูแนนดูแลตั้งแต่ป สาม มา ยี่สิบ ปีละ จากเด็กกะเหรี่ยงจนมาเป็นคุณครูของเด็กๆ ภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลยลูก โดยบุ๋ม ปนัดดานะครับก็ได้เผยภาพขณะสวมกอดกับครูแนน เมื่อได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่น และชวนให้ประทับใจจริงๆครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ